สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ฝนจะพามาดูสวนเกษตรของพี่ฝนนะคะ ไม้ยืนต้นนะคะเอาไว้กินนะคะ จุดนี้นะคะคือ สระน้ำของเรานะคะ ที่ เราขุดไว้สำหรับ น้ำที่เราจะดึงมาใช้เป็นการรดต้นไม้ของเรานะคะ นี่คือรถ ไถนาของเรานะคะที่ไว้สำหรับฉุด ฉุดน้ำขึ้นมานะคะฝั่งขวามือนะคะเป็นไร่อ้อยของพี่นาง ส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะเป็น พืชทาง การเกษตรของพี่ฝนนะคะซึ่งเป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะจะปลูกอันนี้ต้นนี้นะคะเป็นต้นมะขามป้อมนะคะที่พี่ฝนปลูกไว้ ยังไม่มีลูกเลยนะคะนี่ปลูกไว้หลายปีแล้วต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวถ้ามีลูกเมื่อไหร่พี่ฝนจะพามาดูนะคะสำหรับมะขามป้อมต้นนี้นะคะ อันนี้พี่ฝนก็จะปลูกทำคูนะคะ ทำคู คูน้ำ แต่ยังไม่มีน้ำนะคะแล้งหน้านี้แล้งนะคะก็จะปลูกขนุน ขนุนนี่ก็ปลูกเอาไว้กิน พี่ฝนเป็นคนชอบ ปลูกต้นไม้ ก็ปลูกเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่ได้กินเราก็จะตัดทิ้งปลูกอย่างอื่นนะคะ นี่ขนุนของเราแก่แล้วนะคะนี่ ขนุนก็ หน้าแล้งนะคะคือเนื่องจากว่า อากาศร้อนมากเลยนะคะปีสองปีนี้ เดี๋ยวบริเวณนี้พี่ฝนอาจจะต้องขุด ขุด ปลูก พืชเกษตรแบบใหม่นะคะ มะม่วงก็ มีลูกแต่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ไป อันนี้ก็มะพร้าว พี่นางก็จะปลูกมะพร้าวให้ ยาวไปนู่นเลยเอาไว้ ทำขนมกินกันนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อที่ที่เราปลูกต้นไม้นะคะเราก็ตัดทิ้งหมดเลยนะคะ เนื้อที่ประมาณสองไร่ เดี๋ยวเราจะ ลง พืชอายุสั้นนะคะจะเป็นอะไรเดี๋ยวพี่ฝนพามาดูอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้มารีวิวดูว่า พื้นที่ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นต้นมะพร้าวที่เขายัง แข็งแรงอยู่นะคะ ยังทนแรงอยู่นะคะ ส่วนพืชอื่นๆก็ จะพากัน ล้ม ตายไปบางส่วนแล้วนะคะ อันนี้ต้นมะขามยักษ์ ต้นมะขามยักษ์ที่ฝนปลูกไว้ อันนี้ รัดยอดอ่อนๆยอดมะขามนี้ก็เอาไว้ต้มปลากินอร่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูมะม่วงนะคะที่เหลืออยู่ สองต้น พอได้กินอยู่นะคะฝั่งนี้นะคะ มะขามยักษ์ก็เหลือเอาไว้สักสองต้น เผื่อได้เอาไว้ มะขามยักษ์นี่ ก็ยังไม่มีฝักนะคะต้นก็ใหญ่อยู่ เอาไว้ก่อนนะคะเพราะมะขามนี่ก็มีประโยชน์นะคะ อันนี้ มะม่วงนะคะโชคอนันต์ ลูกพอได้อยู่นะคะนี่ ลูกก็ พอดกได้กินอยู่นะคะนี่นี่ นี่ อันนี้ก็มะขามยักษ์ มะขามนี่ถ้าเขาเป็นฝักนะคะเราก็แกะ เนื้อเขาเอาไว้ ทำ อะไรกิน ได้หลายอย่างนะคะ อันนี้คือ มะม่วง อันนี้มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ดูนะคะดูลูกเขา ใหญ่ นี่อันนี้ยังไม่แก่นะคะถ้าแก่แล้วจะมันอร่อยหวานอร่อยนะคะอันนี้ยังไม่แก่ถ้าเอาไปกินก็จะเปรี้ยวๆนะคะมะม่วงเขียวเสวยต้นนี้ ก็ยัง นี่ดู นี่นะคะ พี่นางก็กำลังมา อันนี้มะพร้าวน้ำหอมนะคะยังต้นเล็กอยู่ อันอยู่ข้างบนนะคะอยู่ข้างบน ฮะ พี่นางเอาไปเลยพี่นางชวนเอามะม่วงไปกิน เดี๋ยวเราคอยมาดูมะขามยักษ์พี่ฝนนะคะ ปีนี้จะเริ่มดูแลกันนะคะ นี่ ให้เหลือต้นไม้ไว้ไม่เยอะ อันนี้ต้นขนุน ดูนะคะ ไม่ค่อยได้เข้าไร่กัน เนื้อขนุนที่เราผ่า นี่ ลองผ่ากัน กรอบนะคะขนุน เราปลูกตรงนี้สองต้นนี่ เหลือสองต้นตรงนี้นะคะนี่ นี่พอได้กินนะคะสำหรับขนุนเนี่ย นี่ นี่พอได้กินนะคะ อันนี้นู่นฝั่งกันนู้นก็เป็น โรงเรือนเป็ดของเรานะคะ แต่ไม่มีเป็ดเลี้ยงแล้วนะคะ พี่นาง ได้อะไรมะม่วงอะไร อ๋อ เอามะม่วงโชคอนันต์ไปกินกัน สำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์นะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ต้มไก่ไหมวะ
ก็
ทำไก่จะต้มไก่
ช่วงนี้ อากาศร้อนมากเลย ก็ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงสู้กับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ เราต้องทำกันอยู่นะคะ